มีตาแก่คนหนึ่งแกไม่ได้ต้องการอะไรเลย นอกจากจะได้นอนพักผ่อนอย่างสงบเงียบ แต่ปัญหาคือ โลกที่แกอาศัยอยู่ดันมีราชาที่คลั่งสงคราม สั่งให้ทหารรบกันไม่หยุดไม่หย่อน ตาแก่ทนไม่ไหว เลยเริ่มปฏิบัติการป่วน เพื่อให้สงครามยุติลง อย่างแรก แกไปกดสวิตช์ปิดไฟทั้งโลก ให้มืดสนิท หวังว่าทหารจะเลิกรบ แต่ไม่ทันไร ราชาก็ดันหยิบไฟฉายขึ้นมา ส่องสว่างและสั่งให้รบกันต่อหน้าตาเฉย ตาแก่เริ่มโมโห จึงเปิดฝักบัวยักษ์ ปล่อยน้ำท่วมโลกทั้งใบ คิดว่าคราวนี้แหละ สงครามต้องหยุดแน่ แต่ราชาก็ยังไม่ยอมแพ้ สั่งต่อเรือดำน้ำให้ทหารไปรบกันต่อใต้น้ำอีก ตาแก่หมดความอดทน เลยดึงปลั๊ก ระบายน้ำออกจนโลกกลับมาแห้ง แต่พอพื้นดินโผล่ขึ้นมา ทหารก็กลับมารบกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตาแก่เลยเปลี่ยนแผน สร้างสนามกีฬาให้ทหารมาแข่งกีฬาแทนการรบ ตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี แต่สุดท้ายพวกนั้นก็ดันทะเลาะกันกลางสนามอีก คราวนี้ตาแก่ฟิวส์ขาดจริงๆ แกหยิบมือถือขึ้นมา โทรหายมทูตในนรก สั่งให้ส่งปีศาจมาจับตัวราชาไปลงโทษ ราชาถูกพาตัวลงลิฟต์สู่ขุมนรก ระหว่างทางเขาเห็นชายคนหนึ่งกำลังเข็นก้อนหินยักษ์ขึ้นเขาอย่างทรมานไม่รู้จบ ก่อนที่ตัวเองจะถูกจับขังในคุกนรก แต่ราชาคนนี้ไม่ธรรมดา เป็นพวกหัวหมอสุดๆ เขาใช้เล่ห์กลหลอกล่อชายที่เข็นหินให้มาช่วยเปิดประตูคุก พอประตูเปิดปุ๊บ ราชาก็ผลักชายคนนั้นเข้าไปติดคุกแทน แล้วตัวเองก็หนีกลับขึ้นไปบนโลก ปล่อยให้สงครามเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง